อุ้ยเชี่ยแม่งตกใจ อุ้ยลน ผมมากัดโรงงานกลั่นสุราเว้ย แล้วตอน กดไปกดเปิดคลิปอะ <laughs> ตกใจเลย หัวลั่นเลยเมื่อกี้ โอ้โห ข้างหน้าเจอหมี ชีวิตแม่งดีจัด หัวลั่นเลย เลือดแหว่งไปเลย ไม่ตายสิ กินอาหารก่อน ไม่ใช่กินอาหารเลย หิว ไปกดอัดคลิป <laughs> ตกใจแต่ตกใจหนักเลยอะ ฆ่าตายไปตัวหนึ่งมันโผล่มาเลย หายเลยวะ มีกี่ตัว ตัวนี้ตัวนึง มีอีกไหม มีป่ะ ข้างหลังเห็นเงา ไม่ใช่เหรอ หาแน่ เอาคือยิงละยิงแล้วศพหายของไม่หาย โอ้ปลอกกระสุนโง่ๆมืดเฉย มืดเพราะโรงงานบังป่ะ หรือว่าไง เหมือนมีอยู่ข้างนอกอยู่นะ มีข้างนอกอะเห็นอยู่ นี่ไง มีอีกไหม โอ้โห ได้แต่ของแบบของโง่ๆ เฮ้ย ยิงจากไหน เอ้า ไม่เห็นตัวเห็นตน เดี๋ยวก็ตายละ อุ้ย แม่ง ตกใจระเบิด น่าอยู่วะ เฮ้ย อยู่ไหนอะ จะตายแล้ว จะตายแล้ว ของแม่งไม่คุ้มเลย เข้ามาเนี่ย นึกว่ามันจะมีอะไรดีกว่านี้ เอา ออกมาสิครับ เคอร์เซอร์เมาส์ ติดครูดาว มีครูดาว ครูเดือน ครูปีด้วย กินข้าวเลย กินเสร็จแล้วก็กินน้ำต่อเลย เพิ่มเลือด เฮ้ย โอ้ เหี้ยอะไรเนี้ย ตัวนี้แม่งตัวเบิ่มเลยว่ะ เลเวล 20 ไม่น่าจะสู้ไหวนะ แต่คือเข้ามาแม่ง ไม่มีอะไรเลย ดูมันยิงแล้ว เชี่ยระเบิด ตรงไหนอะ ถึกเกิน ถึกเกินไปหรือเปล่า จะรอดปะวะ เข้ามาติดแบบกลางดงตีน และคือมันเกิดเรื่อยๆอ่ะ แม่งโคตรไม่คุ้มเลย เนี่ยเลือดมันเพิ่มอีกแล้วอะ และปาระเบิดยังไงก่อนวะ เอาชิปหาย อุ้ยอุ้ยตัวคนโดนไฟไหม้ อ้าวระเบิดมีลูกเดียวเหรอวะ เออ อ้าวแล้วไม่มีของให้เก็บด้วย โอ้ มันจบแล้วนายคิน กูไปละ บ๊ายบาย แล้วโยนแล้วละ กระโดดหลบแบบโจรฟะ ของแม่งง่อยมากเลย ปอกกระสุนโง่ๆ มาเลย เดี๋ยวก็ตายแล้ว ก็มาดิครับ แม่งพ่นไฟใส่เลย มา มา มาดวลกัน ม่อง มีของหายจริงด้วย ปืนพัง พังยับ กลับบ้าน <laughs> เพิ่งรู้ของมันหายด้วย เวลาเราตายอ่ะ ถือเป็นความรู้ใหม่ หลงเข้ามาแล้ว แล้วก็ได้แค่ของแบบ ปอกกระสุนโง่ๆ โอ้โห โคตรห่วยเลย ให้ตายสิ ของหายไปค่อนข้างเยอะนะ ไอ้พวกแถบที่มันล็อกไว้อะ แต่ส่วนที่เหลือก็งั้นๆ ธรรมดา เดี๋ยวนี่คืออะไรอะ เมื่อความมืดมิดจบลงตามมาด้วยรุ่งอรุณ คือใช้แล้ว มันจะไอ้นั่นใช่ไหม มันจะสว่าง ก็เอาเป็นว่าอยู่ในฐานที่เข้าใจ ปิดคลิปเลย